สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ ที่เรียกว่า TEXA Diagnostic นะครับซึ่งจะเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยในการวิเคราะห์ปัญหา ในที่เกิดขึ้นกับรถนะครับโดยเฉพาะกับรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยซึ่งเราจะพบเห็นกันทุกวันนี้นะครับว่าจะมีเรื่องของเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์นะครับสมองกล ECU ต่างๆเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องมากมายไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะครับหรือว่าแม้กระทั่งยานพาหนะอื่นๆเช่นรถก่อสร้างนะครับหรือว่ารถการเกษตรหรือแม้กระทั่งเรือนะครับถ้าเราไม่มีผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมในการเข้าไปทำงานตรงนี้นะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันมักจะเกิดความเสียหายให้กับ ECU หรือว่าไม่สามารถแก้ไขปัญหาลุล่วงไปได้นะครับการซ่อมบำรุงก็จะไม่สำเร็จนะครับสำหรับ TEXA เนี่ยจริงๆแล้วเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการออกแบบพัฒนาแล้วก็ผลิตเครื่องมือ Diagnostic เป็นเบอร์ต้นๆของโลกเลยนะครับหลังจากที่เปิดมา 20 ปีเนี่ยก็ เป็นบริษัทที่ผลิตเครื่องมือ Diagnostic OEM ก็คือผลิตให้บริษัทผู้ผลิต หลากหลายยี่ห้อมากทั้งในยุโรปและที่อื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ Diagnostic ของ TEXA เนี่ยก็ได้รับความเชื่อถือและเชื่อมั่นนะครับทั้งจากผู้ผลิตรถเองแล้วก็ศูนย์ซ่อมอื่นๆทั่วไปนะครับในทั่วโลกเลยทีนี้เบื้องต้นเนี่ยเราก็จะมาทำความรู้จักกับเครื่องมือ Diagnostic ก่อนว่ามันจะต้องประกอบด้วยอะไรบ้าง นะครับอันดับแรกเลยนะครับสำหรับเครื่องมือ Diagnostic เนี่ยก็ต้องมีซอฟต์แวร์นะครับซอฟต์แวร์ก็คือ โปรแกรมนั่นแหละนะครับสำหรับใช้งาน นะครับซึ่งส่วนมากเนี่ยเราก็จะมีซอฟต์แวร์ที่หลากหลายวิธีไม่ว่าจะเป็นการเอาไปลงคอมพิวเตอร์นะครับแบบนี้ นะครับหรือว่าการเอาไป ฝังอยู่ในตัวเครื่องแท็บเล็ตต่างๆนะครับสำหรับ TEXA เนี่ยก็มีทั้ง2แบบนะครับแบบแรกก็คือเป็น โปรแกรมที่เอามาลงกับโน้ตบุ๊กหรือว่าคอมพิวเตอร์อะไรก็ได้ซึ่งแผ่นโปรแกรมเนี่ยก็จะมาพร้อมกับกุญแจที่เรียกว่า XASP key นะครับสีเขียวๆตัวนี้ มันจะมาพร้อมกันและกุญแจตัวนี้ก็คือ จะใช้ในการเปิดโปรแกรม Diagnostic ของ TEXA นะครับในทุกๆเครื่องมือนะครับก็จะมีแผ่นโปรแกรมมาด้วยแล้วก็ตัวกุญแจมาด้วยมาพร้อมกันนะครับในแผ่นโปรแกรมเนี่ยเราก็จะแยกว่าจะใช้สำหรับ Diagnostic รถหรือว่ายานพาหนะประเภทไหนนะครับอย่างนี้เป็นของรถยนต์นะครับก็จะต่างไปอย่างนี้ก็จะเป็นของ มอเตอร์ไซค์นะครับเป็นไบค์นะครับ ซอฟต์แวร์เนี่ยของ TEXA นะครับถ้าเรามาดูเนี่ย ว่าเขาก็จะมีซอฟต์แวร์สำหรับ Diagnostic เนี่ย ยานพาหนะทุกชนิดนะครับก็คือรถนะครับรถบรรทุกนะครับ off highway ก็คือพวกรถก่อสร้างหรือว่ารถการเกษตรนะครับ มี bike นะครับแล้วก็มี marine ซอฟต์แวร์ต่างๆนี้ก็จะขายแยกกันนะครับสำหรับคนที่ซื้อรถยนต์ก็จะใช้ได้แต่รถยนต์ คนที่ซื้อรถบรรทุกก็ใช้ได้แต่รถบรรทุก หรือว่า off highway ก็จะใช้ได้แบบเดียวนะครับ รถมอเตอร์ไซค์ก็จะใช้ได้อย่างเดียวนะครับ แล้วแต่ว่าจะซื้อที่แยกมาก็เพราะว่าเพื่อไม่ให้ราคามันสูงเกินไปนะครับ แล้วก็บางอย่างเนี่ยคนก็เอาไปก็ไม่ได้ใช้ใช้ไม่คุ้มค่านะครับ ทีนี้ทางด้านซอฟต์แวร์เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าก็จะมีแบบที่เป็นฝังมาในแท็บเล็ตตัวนี้ก็คือ XT1 Nemo ซึ่งก็คือตัวแท็บเล็ตที่ ถูกฝังกุญแจเขียวเนี่ยจะเห็นว่าเวลาผมเปิดโปรแกรมผมไม่ต้องใช้ นะครับ ก็คือมันจะฝังมาในนี้เลย แล้วก็เนื่องจากว่าอันนี้ผมลงโปรแกรมมีโปรแกรมของพาหนะทุกชนิด มันก็จะขึ้นพร้อมใช้งานหมดทุกชนิดนะครับ โอเค อันนี้ก็คือในเรื่องของซอฟต์แวร์ ครับทีนี้เรามาดูเรื่องของฮาร์ดแวร์บ้างนะครับฮาร์ดแวร์เนี่ย TEXA ก็จะมีเครื่องสแกน tool ชาวบ้านจะเรียกว่าเครื่องสแกน tool นะครับแต่ TEXA เนี่ยจะเรียกเครื่องของเขาว่า Navigator นะครับ Navigator เนี่ยหลักๆจะมี Navigator อยู่ 2 แบบนะครับก็คือตัวใหญ่นี้ก็คือ TXT นะครับณตอนนี้เป็น TXTs นะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยจะมีรุ่นใหม่กว่าก็จะเป็น TXT Multihub นะครับ TXTs หรือว่า TXT Multihub ก็แล้วแต่เนี่ยออกแบบมาให้ใช้งานได้กับพาหนะทุกชนิด แปลว่าถ้าลูกค้ามีแนวโน้มว่าจะใช้งานกับ Diagnostic กับพาหนะหลายชนิดนะครับผมแนะนำว่าให้ใช้ ซื้อเป็น TXT นะครับเพราะว่า ลูกค้าแค่ซื้อโปรแกรมเพิ่มของยานพาหนะแต่ละชนิด เครื่อง TXT Scan Tool หรือว่า Navigator ตัวนี้มันสามารถใช้งานได้กับรถทุกประเภทนะครับยานพาหนะทุกประเภท ส่วนตัวต่อมานะครับก็คือ TXB TXB ก็คือ Bike นะครับ TXB Evolution นะครับซึ่งก็จะไปเห็นว่าตัวจะเล็กกว่า TXB Evolution เนี่ยใช้งานได้กับมอเตอร์ไซค์ Personal Watercraft Personal Watercraft ก็คือเช่นพวกเจ็ตสกีนะครับแล้วก็ ATV UTV อะไรประมาณนั้นนะครับไม่ได้หมายรวมถึง marine นะครับเช่นเรือยอชต์หรือว่าอะไรยังใช้ TXB ไม่ได้ต้องมาใช้ตัว TXT นะครับซึ่งข้อดีของ TXB Evo ก็คือ มันเล็กนะครับเราสามารถเอาใส่ใต้เบาะไปได้เพราะว่ามันจะมีใน Diagnostic ของ Bike เนี่ยมันจะมีโหมดที่เรียกว่า Data Logging นะครับก็คือเราสามารถ Record นะครับออกแล้วเอารถออกไปลองวิ่งแล้วกลับมาโหลดเพื่อดูอาการรถในขณะที่วิ่งได้นะครับดูข้อมูลมอนิเตอร์ต่างๆได้นะครับ ตัว TXB นี่ก็ มีความสามารถอีกอย่างก็คือจะกันกระแทกกันน้ำได้มากกว่าตัว TXB นะครับ หลักๆตอนนี้ก็จะมีอยู่ 2 ประเภทหลักๆก็คือ TXT S หรือ TXT Multihub กับ TXB นะครับส่วน จะมี Navigator อีกตัวก็คือตัว Nano ตัว Nano เนี่ยข้อดีก็คือมันใช้ได้ทั้ง2อย่างก็คือรถยนต์กับมอเตอร์ไซค์เช่นเดียวกันแต่ว่าความสามารถจะต่ำกว่า จะสามารถเชื่อม ความสามารถในการเชื่อมต่อกับ ECU สถาปัตยกรรม ECU ที่ซับซ้อนหรือว่าพวก 64 บิตอะไรเงี้ยจะต่อไม่ค่อยได้นะครับหรือว่าใช้งานฟังก์ชันได้ไม่ครบ นะครับวันนี้คือในเรื่องของฮาร์ดแวร์ของเรื่องตัว scan tool ถัดมานะครับอีกอย่างหนึ่งที่มันต้องมีในฮาร์ดแวร์ก็คือเรื่องของ สายนะครับสายโดย standard ของ TXT เนี่ยเขาจะมีสาย มาให้1เส้นนะครับก็คือเป็นสาย OBD2 ซึ่ง OBD2 เนี่ย ก็จะเป็น standard ของรถยนต์อยู่แล้วรถยนต์ส่วนมากเกือบ 100% ใช้ OBD2 นะครับก็จะมีมาให้ด้วยในขณะถ้าเกิดว่าเราเอา TXTS ตัวนี้ไปใช้กับพาหนะอื่นเขาก็จะมีสาย standard ของเขาเช่นรถ off highway หรือว่ารถ truck หรือว่า marine เงี้ยเขาก็จะมีสาย standard ของเขาตัว TXT ก็จะเชื่อมต่อด้วย serial port นะครับสายก็จะออกมาเป็นจาก serial port นะครับแล้วก็ออกมาเป็น OBD2 หรือว่าออกมาเป็น ปลั๊กที่ใช้กับ พาหนะนั้นๆนะครับส่วน bike นะครับ bike จะค่อนข้างยุ่งหน่อยนึงเพราะว่า ในมอเตอร์ไซค์เนี่ย ไม่ค่อย มีสายที่เหมือนกันเท่าไหร่นะครับ หลักๆก็คือแต่ละยี่ห้อเนี่ยแม้แต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นเนี่ยอาจจะใช้สายต่างกันหรือแม้กระทั่งแต่ละปีเพราะฉะนั้นสายของ bike เนี่ยจะมีค่อนข้างเยอะนะครับจะเห็นว่าตัว TXB เนี่ยจะมี port เป็น DIN นะครับเป็น DIN 16 ก็คือจะแตกต่างจาก TXT นะครับเพราะฉะนั้นสายของ bike เนี่ยก็จะต้องเป็นสาย DIN 16 นะครับ ถ้าเรามาดูเราจะเห็นว่าสายของ bike เนี่ยจะมีเยอะมากนะครับ หลากหลายรุ่นแล้วก็จะต้องต่อด้วย ปลั๊กของ TXB นะครับปลั๊กของ TXB นะครับ ก็แบบนี้นะครับสายบาง รหัสนะครับก็จะมีสายที่เป็นสาย สามารถต่อได้หลายรุ่นหลายปีนะครับของรถยี่ห้อนั้นๆสายเนี่ยส่วนมากก็คือจะแบ่งตามยี่ห้อรถนะครับจะมีสายบางเส้นที่สามารถใช้ร่วมกันได้บ้างนะครับก็มี นะครับเช่นสาย OBD นะครับ OBD ของไบค์ก็มี นะครับ OBD ของไบค์ก็มีก็อาจจะใช้ได้หลายยี่ห้อเช่น BMW นะครับในช่วงบางปีนะครับ Benelli หรือว่า หลายยี่ห้อนะครับ แล้วก็ ตัวณปัจจุบันเราก็จะมีสายเรียกว่า OBD Euro 5 นะครับ ซึ่งอันเนี้ย มีแนวโน้มว่า จะใช้ร่วมกันได้ทั้งหมดในอนาคตสำหรับมอเตอร์ไซค์ที่ผ่านมาตรฐาน Euro 5 ครับ ก็จะ เริ่มตั้งแต่ปีประมาณ 2021 ขึ้นมานะครับ ปี 19 เนี่ยก็เริ่มมีใช้แล้ว แล้วก็ รถปี 22 อะไรเงี้ยจะเริ่มเป็น OBD2 ทั้งหมดนะครับ ก็มีแนวโน้มว่าจะใช้ร่วมกันได้ทั้งหมดคล้ายๆกับของรถยนต์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของสายนะครับ สำหรับผู้ที่สนใจผลิตภัณฑ์ Diagnostic ของ TEXA นะครับ หรือว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมปรึกษาในเรื่องของการใช้งาน หรือว่ายังไม่รู้จะใช้อะไรดี หรือว่ามันต้องเริ่มต้นแบบไหนนะครับ สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ ในที่อยู่แล้วก็ line@ หลังคลิปนี้นะครับ ยินดีให้บริการครับ